ผลิตภัณฑ์ชุมชนหมู่บ้านตะคองงามจากกลุ่มชาวบ้านในหมู่บ้านสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจในชุมชน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสี่คนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมวิถีชีวิตทางด้านเศรษฐกิจของชุมชนบ้านตะคองงามกันค่ะ
ว่าหลังจากที่ชาวบ้านเสร็จสิ้นจากภารกิจเกษตรกรรม ชาวบ้านทำผลิตภัณฑ์อะไรเป็นรายได้เสริม ช่วยกระตุ้นศักยภาพด้านเศรษฐกิจในชุมชน
ไปกันเลยค่ะ
ขนมใส่ไส้แม่ไก่ตะคองงาม ขนมพื้นบ้านสร้างรายได้มากมายในชุมชนที่ทุกคนรู้จัก น้ำสมุนไพรแก่นฝางแม่น้ำหวานตะคองงาม ฝางเป็นพืชสมุนไพรสารพัดประโยชน์ ทำน้ำดื่มสมุนไพร คุณค่าทางยา มีสรรพคุณบำรุงเลือด ขับเสมหะ แก้ท้องเสีย ประโยชน์มากมี กล้วยฉาบปากรสตะคองงาม ใช้กล้วยในท้องถิ่นชุมชน สร้างรายได้ให้ครัวเรือนมากมาย ผัดหมี่โคราชสูตรลับตะคองงาม ผัดหมี่ที่ไม่เหมือนใคร เพราะใส่ปลาป่นเข้าไปด้วยช่วยเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น มะพร้าวแก้วขนมหวานตะคองงาม ขนมไทยที่เริ่มจะหากินยากแล้วในปัจจุบัน หอมหวานอร่อยสูตรโบราณแท้ๆ ขนมแป้งปิ้งแม่ลีตะคองงาม ขนมโบราณของชาวบ้านโดยสมัยก่อนนำแป้งมาผสมกับน้ำอ้อยใส่มะพร้าวขูดแล้วนำมาย่างรับประทานในครัวเรือน อร่อยและสร้างรายได้ในชุมชน ตะกร้าโคตรเท่ของเก๋ตะคองงามตะกร้าสานเชือกภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของบ้านตะคองงาม ลาบกระต่ายตะคองงามภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นำหัวปลีมาใช้แทนเนื้อกระต่ายเพื่อเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบในชุมชนอย่างหัวปลี ไม้กวาดทางมะพร้าวตะคองงาม ของดีตะคองงามกวาดที่ไหนสะอาดที่นั่น เหรียญโปรยทานงานบุญงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียดและความใจเย็นของกลุ่มแม่บ้านตะคองงาม โรงเรียนบ้านลุงเขว้า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม